สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องน้องต้าสาวลาว บ่าวเจมส์คือเก่าเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้บ่าวเจมส์ก็สิพาทุกคนมาเฮ็ดเมนูต้มไก่เนาะ ไก่แบบว่า ไก่พันธุ์ดอก ไก่พันธุ์เนาะทุกคนเนาะ บ่แม่นไก่บ้านเฮาดอก ก็ได้เนาะ ก็พักมาอิหยังเรียบร้อยเนาะ แต่ว่าบ่าวเจมส์ก็บ่ได้ถ่ายตอนพักให้เบิ่งเนาะ เจมส์ก็มาถ่ายตอนใส่ถ้วยตอนหยังเรียบร้อยให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เมนูแบบว่าเฮ็ดแบบง่ายๆ ว่าซั่นซะเนาะทุกคน ง่ายๆ แบบสูตรแบบบ้านๆ ของเฮาเลยก็ว่าได้เนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะ เนาะ แล้วก็เทใส่หม้อก่อนเนาะทุกคน มื้อนี้ก็แบบว่าเข้าครัวเองเลยเนาะทุกคน เข้าครัวเอง เฮ็ดเอง ถ่ายเองเลยเนาะ นี่ก็ได้ แม่ครัวบ่อยู่เนาะ นี่ก็สิประมาณนี้เนาะ กำลังเอาไก่ลงเนาะทุกคน เดี๋ยวถ้าอีกจักพักหนึ่งเนาะ เมนูง่ายๆ แบบบ้านเฮาว่าซั่นซะเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันใหม่เนาะทุกคน หม้อฟดเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเนาะ โอ้ ปิดไฟไว้ มาใส่เครื่องปรุงกันเนาะ นี่ก็ได้ แบบสูตรนี้ก็สิแบบเฮ็ดบ่ยากปานใดเนาะทุกคน แบบเฮ็ดแบบง่ายๆ ว่าซั่นซะเนาะ ใส่เกลือลงไปเนาะ เกลือเด้อ บ่แม่นน้ำตาลเด้อเนาะ เกลือแล้ว ตามด้วยผงนัวเนาะ ใส่ผงนัวลงไป จมๆ มาใส่ให้มันเข้าแบบกลมกล่อมกันเนาะ ยังบัดนี้ ใส่หมากพริกไปพร้อมเนาะทุกคน เพื่อ <coughs> เป็นลูกโดด
แจ่ว
ตำแจ่วซื่อๆเนาะ อันนี้ก็ใส่หมากพริกลงไปเพื่อตำแจ่วเนาะทุกคน เพราะว่ามันก็บ่มีอันนั้นนะ บ่มีไผย่างเนาะบ่มีไผย่างหรือว่าไผจี่บ้านเฮากันเนาะ ก็เลยแบบว่าต้มให้มันสุกก่อนค่อยไปตำแจ่วเนาะเฮ็ดแจ่ว สีสันก็สิออกมาประมาณนี้เนาะไก่พันธุ์เนาะบ่แม่นไก่บ้านคือบ้านเฮาเนาะทุกคน เพิ่มเกลือลงไปเนาะทุกคนเนาะ มันก็แบบรสชาติมันอยากจางๆอยู่เนาะ คือตำพริกลงไปเนาะ หลังจากว่าหมากพริกก็สุกแล้วเนาะทุกคน ตักไปใส่ถ้วย ตำแจ่วเนาะเฮ็ดแจ่วเอา หลังจากว่าหมากพริกสุกแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็มาตำแจ่วเฮ็ดแจ่วกันเนาะ ตำแจ่วต่อเนาะ คลิปนี้คือว่าแบบหลายๆคลิปก็อาจสิแบบ เป็นคลิปที่เฮ็ดกินในช่วงนี้เนาะทุกคน ช่องนี้ก็สิแบบว่าเน้นเป็น คลิปแบบเฮ็ดกินเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดกิน แล้วก็ไปตลาดไปเฮ็ดงานเนาะ สองสามอย่างเนี่ยนะ <coughs> ช่องกันเนาะ <coughs> แต่ว่าก็สิแบบ พาทุกคนเฮ็ดกินเรื่อยๆเนาะหลายอย่างหลายแนว สูตรง่ายๆแบบบ้านๆใส่น้ำ นี่นะทุกคน นี่ ต่อประมาณนี้เติมผงนัวลงไปว่าซั่น คลิปนี้ก็สิมีแต่ผงนัวเนาะทุกคน สองสามเทื่อใส่ผงนัว ใส่ต้นหอมลงไปเนาะ คนๆ โอ้ เรียบร้อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แจ่วว่าซั่น แต่ว่าต้มไก่บ่ทันได้แล้วเนาะทุกคน ซิมแจ่วเนาะ เป็นจั่งใดล่ะ ยังบ่ได้อยู่เนาะ เผ็ดว่าซั่น เติมน้ำหน่อยหนึ่ง
จ้ะ
ยังบ่พอ เติมเกลือลงไปอีกเนาะ นั่น โอเค เมนูต้มไก่เฮากะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน ก็ได้ พร้อมเสิร์ฟเนาะ นี่ก็ได้ กะสิบ่มีหยังหลายเนาะ กะสิประมาณนี้ ต้มไก่แล้วกะแจ่วเนาะทุกคน และมาฮอดนี้กะสิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ถ้าผิดพลาดประการใดกะขอโทษขออภัยทุกคนนำเนาะ ถ้าทุกคนมักคลิปนี้กะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคน พ้อกันในคลิปต่อไปเนาะทุกคน บ๊ายบายเนาะ ไปแล้ว คลิปนี้ก็ได้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะ